พระอาจารย์คะ คุณพ่อเป็นโรคพาร์กินสัน อยากให้ท่านระลึกได้ก่อนเสียชีวิต จะทำได้ไหมคะ
โรคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพาร์กินสันกระทั่งอัลไซเมอร์ที่หลงลืมก็ตามเนี่ยพาร์กินสันมือไม้บางทีมันจะสั่นอะไรเงี้ยใช่ไหม อันนั้นเป็นอาการทางกายนะแม้กระทั่งอัลไซเมอร์เนี่ยมันก็เป็นความผิดปกติของการทำงานระบบประสาท ทำให้หลงลืม มันเป็นความผิดปกติของกายหยาบนะ บางคนถามว่าแล้วคนเป็นอัลไซเมอร์พอตายแล้วเนี่ยไปเกิดใหม่ โรคอัลไซเมอร์จะติดกายละเอียดท่านไปไหมยังหลงลืมอยู่หรือเปล่าบอกไม่ใช่แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกายหยาบ พอถอดกายหยาบไปกายละเอียดก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ที่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตอนที่ท่านยังไม่ได้เสียยังไม่ได้ตายเนี่ยมีชีวิตอยู่ กายหยาบท่านถูกอาการป่วยนั้นคุกคามอยู่แต่กายละเอียดข้างในท่านก็ยังรู้ตัวอยู่นะ แต่ท่านไม่สามารถจะสื่อสารจนกระทั่งผ่านกายหยาบมากับเราได้ตามแบบที่มนุษย์ปกติเขาทำกันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือให้เราทำกับท่านเหมือนกับท่านรู้เรื่องไงอ้าวคุณพ่อสวดมนต์นะนั่งสมาธินะทำบุญนะอย่างนั้นอย่างนี้พูดไปเถอะแล้วก็บางทีถ้าอยู่ในเกณฑ์ไหวก็ชวนท่านทำด้วยจับมือท่านไปใส่บาตรมั่งไปถวายสังฆทานมั่ง หรือว่าให้ฟังเทปสวดมนต์ทำเทปนั่งสมาธิหรือฟังธรรมต่างๆบ้างก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้น กายละเอียดของท่านข้างในรู้ตัวยังสามารถรับรู้เรื่องบุญต่างๆได้ถึงคราวที่ท่านจะหลับตาลาโลกอย่าไปกังวลว่าเอ๊ะท่านเป็นอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยท่านก็จำบุญที่เคยทำมาไม่ได้เลยสิกายละเอียดท่านรู้ แล้วก็การระลึกนึกถึงบุญนี่แหละจะนำให้กายละเอียดไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีเจริญพร